บราทูอาร์ตให้เสียงพากย์ไทยโดย Nitro TH เย่เย่
เฮ้ไหน What the hell
ดีแน่ ดีแน่ สักแร่ จะไป เฮ้ยมาเด้เด้ มึงตายแน่ สวัสดี สวัสดีจ้า
โอ้ อย่างนี้ก็มีเหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เจ๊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 
ฉันชนะ โอ้ อะไรวะ อะไรเนี่ย
เออ เฮ้ยเลอะหน้าเมื่อกี้ตาย
โอ้เค้กใครเนี่ยโอ้โหไหนจิ้มดูดิ อร่อยดีแล้วเป่าเค้กวันเกิด ไอ้เวน
ใครอยากได้เทียนที <laughs> ไปดีกว่า ก็ดูเจ๋งดี ฉันอยากจะวางตรงเนี้ย อะไรเนี่ย ไม่ใช่ฉันไม่ได้จะวางตรงนั้น ไม่น่าใช่โรซ่า ไม่น่าใช่หรอกได้ไม่ได้ดีกว่า อีก โอ้โห กูนี่เออเลย ในที่สุด บราทูอาร์ตให้เสียงภาคไทยโดย Nitro TH เย่เย่
ฉันจะไปหาแกแล้ว อ้าวไอเวน
อะไรวะ วิ่งเร็ว แย่แล้วติดมุมแล้วไง ไงฮะ แกตายนะไป
พระเจ้าช่วยกูด้วย
พระเจ้าตาย โอ้โห ทับตาหน้าตาตา ดีละ สวัสดี ไอ้เหี้ยนี่ ตัวอะไรวะ เอเลี่ยนหรือเปล่า เอ๊ะ ว้าว แมว อะไรเนี่ย เออ แมวสวัสดีเพื่อน แมวสวัสดีไงแมวสวัสดีโอเค เฮ้ยนิสัยไม่ดี ว้า เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาเนี่ย ใจลายอะใจลาย ฉันชนะแน่ รู้สึกแปลกๆ จะชนะอยู่ ไม่มีใคร บราทูอาร์ให้เสียงภาคไทยโดน Nitro TH กูจะพากต่อทำไมเนี่ย อ่าฮะสวัสดีฉันจะไป ประจำฤดูกาลเลยแล้วนี่ก็แม็ก ไปเร็วไปเร็ว ใครบอกมึงเนี่ย เฮ้ยไปสิกุ๊ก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 ไป อ้าวงู มันไม่เห็นหน้ากูเลย แล้วจะไปยังไงเนี่ยไปที่เมือง
Nice horse.
เมื่อกี้มึงว่าอะไรไง อะไรอะ ไปเลย ดีมากจะเพื่อนอยาก
What the
เดินไป อะไรเนี่ย ช่างเถอะ ไม่ดีกว่า โอ้บาร์ทางสวยงาม อาจืด ให้ขอนมหนึ่งแก้ว ฉันมาแล้วโอ้โห มาวะ <laughs> กล้าจริงๆเหรอฮะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โอ้ อะไรเนี่ยตำรวจช่วยด้วยตำรวจ <laughs> โอ้ สวัสดีฉันได้เพื่อนคนน้องแป๊บหนึ่งนะ ได้ ไอ้เวนเฮ้ย